ผมอยู่ที่หน้าโกดังจัดเก็บยางพาราในตำบลโคกช้างจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งเกิดเหตุเพลิงลุกไหม้ตั้งแต่ช่วงเช้าของวันที่ สามสิบ เมษายน โดยเจ้าหน้าที่ใช้เวลาในการดับเพลิงนานกว่า ห้า ชั่วโมง มีโกดังลุกไหม้ทั้งหมด สอง แห่ง หลังแรกก็คือหลังนี้ที่เป็นต้นตอของเชื้อเพลิง ก่อนที่เพลิงจะลามมาติดยังบริเวณด้านหลังอีกจุดหนึ่ง อุปสรรคและปัญหาในการใช้เวลาดับเพลิงนานกว่า ห้า ชั่วโมง ได้รับการเปิดเผยจากเจ้าหน้าที่อาสาสมัครดับเพลิงที่เข้ามาในภารกิจวันนี้นะครับ บอกว่าสาเหตุมาจากก้อนยางที่หลอมละลายและจับตัวเป็นก้อน จนทำให้น้ำที่ระดมฉีดเข้ามานั้น ไม่สามารถเข้าไปดับต้นตอของเพลิงที่ลุกอยู่ข้างใต้ก้อนยางนี้ได้สำนักงานปภจังหวัดพระนครศรีอยุธยาให้ข้อมูลกับ The Exit Thai พี บี เอส ว่าตรงนี้เคยเกิดเพลิงไหม้ขึ้นมาแล้วเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ ซึ่งในครั้งนั้นเจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถหาสาเหตุของการที่เกิดเพลิงลุกไหม้ขึ้นมาได้ ขณะที่ในการตรวจสอบหาต้นตอของเพลิงไหม้ในวันนี้ครับ เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐาน และตำรวจสภ.บางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา จะรวบรวมข้อมูลหลักฐานต่างๆ และสอบปากคำผู้ที่เกี่ยวข้องเพื่อสรุปหาสาเหตุของเพลิงไหม้ในครั้งนี้ต่อไปครับ